เหรียญนี้เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสนใจอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเหรียญที่หายากและมีมูลค่าสูงที่สุดในวงการ สะสมเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังตำนานของเหรียญนี้กันเลยนะครับ สำหรับการออกแบบเหรียญและการผลิตเหรียญนี้นะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของเหรียญนี้ผลิตขึ้นเพื่อทดแทนเหรียญแบบเก่านะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับ ต้องการดีไซน์ที่สวยงาม และสื่อความหมายใหม่ในยุคที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกำลังคุกรุ่นในยุโรปนะครับ ซึ่งความหมายของภาพเทพีเสรีภาพนะครับ ยืนอยู่ที่ช่องประตูเมืองนะครับ มือขวาถือ กิ่งมะกอกนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับ และมือซ้ายถือโล่นะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งการเตรียมพร้อมป้องกันตนเองนะครับ สื่อถึงจุดยืนของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นนะครับ ที่รักความสงบ แต่ก็พร้อมรบนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกเรื่องราวบนพื้นเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ในเรื่องของความขัดแย้ง ดีไซน์นะครับ สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้นะครับ คือเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด โด่งดัง และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คือดีไซน์ดั้งเดิมนะครับ ที่เรียกว่าใช้หนึ่งนะครับ หรือไทวันนะครับ ในเรื่องของหน้าอกเปลือยนะครับ ในแบบดั้งเดิมของ เหรียญนั้นเทพีเสรีภาพมีผ้าคลุมไหล่ที่หลุดจาก ลง หลุดจากไหล่ลงมานะครับ เผยจนให้เห็นถึงหน้าอกด้านขวานะครับ อย่างชัดเจนนะครับ จึงทำให้เกิดกระแสสังคมในยุคนั้นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ ดีไซน์นี้ถือว่าเป็นการล่อแหลมและไม่เหมาะสมสำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ทำให้เกิด เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มเคร่งศาสนาและศีลธรรมนะครับ จึงมีการแก้ไขเหรียญดังกล่าวในปีถัดมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ กรมธนารักษ์ของสหรัฐนะครับ จึงสั่งให้แก้ไขแม่พิมพ์ใหม่โดยนำชุดเกราะถักนะครับ มาสวมทับเพื่อปิดหน้าอกของเทพีเสรีภาพ กลายเป็นแบบที่สองนะครับ หรือไทป์สองนะครับ ในเรื่องของความหายากของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ความหายากระดับตำนานนะครับ สาเหตุที่ทำให้เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก มีราคาสูงลิบลิ่วนะครับ เช่น หนึ่งล้านกว่าบาทตามภาพที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้นะครับ ก็มีปัจจัยหลายๆ ปัจจัยด้วยกันอาทิเช่น หนึ่ง นะครับ จำนวนผลิตที่น้อยมากนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ ถูกผลิตออกมาเพียง ห้าหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็คือ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับปีอื่นๆในซีรีส์เดียวกันนะครับ ซึ่งปีอื่นผลิตหลักล้านเหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับผลิตออกมาแค่ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้น สำหรับการเก็บรักษานะครับ เนื่องจากคนสมัยนั้นนะครับยังไม่รู้ว่ามันหายากนะครับ เหรียญส่วนใหญ่จึงถูกนำไปใช้จ่ายจริงจนสึกหรอนะครับ จนทำให้เหรียญที่มีสภาพสมบูรณ์สวยงามนั้นหลงเหลืออยู่น้อยมากๆนะครับ สำหรับการออกแบบเหรียญรุ่นนี้มีจุดอ่อนก็คือตัวเลขปีนะครับ นูนขึ้นมาสูงเกินไปนะครับทำให้เมื่อถูกใช้งานตัวเลขปีจะสึกกร่อนและเลือนหายไปก่อน อ่า ในส่วนอื่นของเหรียญนะครับ เหรียญที่ยังเห็นเลขปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ชัดเจนจึงยิ่งมีค่ามากกว่าทองคำนะครับ เหรียญ Standing Liberty ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก คือราชาของเหรียญควอเตอร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ด้วยส่วนผสมของความงามทางศิลปะและเรื่องอื้อฉาวในการออกแบบเหรียญนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือจำนวนที่ผลิตออกมาน้อยจนตกใจนะครับ สำหรับเบื้องหลังที่น่าสนใจอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักสะสมระดับเซียนนะครับ มักจะรู้จักกันดีในวงการนะครับ แต่คนทั่วไปอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ ซึ่งเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ระดับลึกนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ความลับของโลมาที่หายไปนะครับ ซึ่งในดีไซน์ต้นฉบับที่ผู้ออกแบบตั้งใจทำไว้นะครับ ที่เท้าของเทพีเสรีภาพ จะมีปลาโลมาสองตัวขนาบข้างนะครับ ซึ่งสื่อความหมายถึง มหาสมุทร แอตแลนติกนะครับ และมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งบ่งบอกว่า อเมริกาได้รับการปกป้องจากทั้งสองฝั่งทะเลนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตเหรียญจริงนะครับ กรมธนารักษ์ของสหรัฐอเมริกาได้สั่งแก้แบบนะครับทำให้ปลาโลมาถูกตัดออกไปเหลือเพียงฐานกำแพงเรียบๆนะครับ ทำให้โลมากลายเป็นตำนานดีไซน์ที่สาบสูญของเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ ทำไมเหรียญเดียวกันบางเหรียญราคาหลักแสนนะครับแต่บางเหรียญราคาพุ่งไปถึงหลักล้านมีคำตอบอยู่ที่ หัวของเทพีเสรีภาพนะครับ ปัญหาก็คือเกิดจากการปั๊มนะครับในในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ แม่พิมพ์ยังไม่สมบูรณ์นะครับทำให้แรงกดในการปั๊มเหรียญไม่สม่ำเสมอนะครับเหรียญส่วนใหญ่ที่ออกมาจะมีรายละเอียดช่วงศีรษะที่แบนหรือเลือนลางนะครับ เหรียญที่ปั๊มออกมาได้คมชัดเห็นรายละเอียดครบสามจุดนี้จะได้รับ รหัส เอฟ เอช นะครับต่อท้ายเกรดนะครับ ซึ่งราคาจะพุ่งสูงขึ้นมหาศาลนะครับ สามจุดนี้คือตรงไหนบ้างนะครับท่านก็สังเกตเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ไปในในตัวนะครับหนึ่งก็คือเส้นผมคมชัดนะครับชัดเจนนะครับ สังเกตที่เส้นผมที่มีความชัดเจนนะครับ สองนะครับใบไม้สามใบที่ประดับบนศีรษะต้องเห็นครบนะครับต้องครบทั้งสามใบนะครับที่ ประดับบนศีรษะของเทพีเสรีภาพนะครับ สามก็คือเส้นขอบนะครับเส้นขอบใบหน้าและหูต้องคมชัดนะครับจุดสังเกตนะครับเส้นขอบใบหน้าและหูต้องคมชัดนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับต้องคมชัดทั้งสามจุดนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับโรงกษาปณ์ของสหรัฐอเมริกาจะผลิตเหรียญแบบขัดเงา สำหรับนักสะสมโดยเฉพาะในแต่ละปีนะครับแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับไม่มีการผลิตเหรียญพรูฟออกมาเลยนะครับ โดยเฉพาะปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับไม่มีการ ผลิตเหรียญพรูฟออกมาเลยนะครับนั่นหมายความว่าเหรียญที่สวยที่สุด ที่จะหาได้ก็คือเหรียญที่ผลิต เพื่อใช้จ่ายจริงนะครับที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเท่านั้นนะครับ ยิ่งทำให้เหรียญสภาพสวยงาม หายากขึ้นอีกนะครับดังนั้นเหรียญที่มีสภาพสวยๆงามๆนะครับราคาก็จะสูงขึ้นหลักล้านนะครับ ในเรื่องต่อไปก็คือสัญลักษณ์ตัว เอ็ม นะครับที่ซ่อนอยู่นะครับหากคุณใช้แว่นขยายส่องที่มุมขวาล่างของวันที่นะครับ ข้าง ดาวดวงสุดท้ายนะครับคุณจะเห็นอักษรตัว เอ็ม เล็กๆซ่อนอยู่นะครับ นั่นก็คือลายเซ็นของผู้ออกแบบนะครับที่แอบใส่ไว้เพื่อประกาศความเป็นเจ้าของผลงานศิลปะชิ้นนี้บนพื้นเหรียญนี้ด้วยนะครับ เหรียญนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นเหรียญแห่งการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามนะครับ สังเกตที่ไหล่ในมือซ้ายของเทพีเสรีภาพนะครับในขณะที่เหรียญรุ่นก่อนๆมักจะเน้น สันติภาพแต่เหรียญนี้ถูกออกแบบในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกำลังคุกรุ่นนะครับ ท่าทางของเทพีเสรีภาพในเหรียญนี้จึงไม่ใช่การยืนเฉยๆนะครับ แต่เป็นการก้าวออกมาจากประตูเมืองพร้อมโล่ในมือเพื่อสื่อว่าอเมริกาพร้อมจะปกป้องตนเองจาก หากจำเป็นซึ่งสะท้อนอารมณ์ของคนอเมริกันในยุคนั้นได้ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเรียนรู้หรือรับรู้ถึงเรื่องราวการออกแบบเหรียญดังกล่าวนี้ และประเด็นสำคัญก็คือ ทุกเรื่องราวในประวัติศาสตร์จะเขียนลงไว้บนเหรียญ เหรียญนี้นะครับ มูลค่าเหรียญนี้ย่อมมีราคาแพงเช่นเดียวกันดังที่ได้ อธิบายไปแล้วนะครับ